คาถาเสริมเมตตาแบบเร่งด่วน นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังมัดจิต ธัมมังมัดใจ สังฆังรักใคร่ ขอให้ชื่อสกุล คนที่ไม่ถูกกัน จงเมตตาเอ็นดู ตัวแห่งข้าพเจ้า ชื่อสกุลด้วยนะโมพุทธายะ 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 พุทธังมัดจิต ธัมมังมัดใจ สังฆังรักใคร่ ขอให้ชื่อสกุล คนที่ไม่ถูกกัน จงเมตตาเอ็นดู ตัวแห่งข้าพเจ้า ชื่อสกุลด้วยนะโมพุทธายะ